ก็สวัสดีอีกรอบครับ คืนหนึ่งผ่านไปมาถึงเมื่อวาน ตอนเย็น ก็เล่น 10,000ก็เล่นบวกมาโลห้องได้ฝั่งโน้นคือ ฝั่งอรัญญประเทศบ้านเรานะครับยามค่ำคืน ก็เลยตัดสินใจเล่นมาจนถึงค่ำแล้วก็ไปเดินตลาดน้ำพุมา น้ำพุปอยเปต แล้วนี่จะเพิ่งจะกลับขึ้นนอนก็คงจะกินแล้วก็จะนอนเลยนะครับ สำหรับเพื่อนที่ เล่นอยู่ก็ขอให้รวยๆปังๆนะครับ วันนี้ เป็นวันหยุดนะโล เอาชิปต้องใช้เงิน 40,000 ถ้าผม กลับบ้านเลยผมก็น่าจะบวก 30,000 กว่าจะ 40,000 นะครับ ที่มี แล้วก็ ที่เหลืออยู่นี้ก็ พรุ่งนี้ นอนตื่นขึ้น ก็จะเอานี้ลงไปโล ห้องเล่นต่ออยู่ต่อถ้ามันได้นะครับ ถ้ามันไม่ได้เพราะว่าช่วงจังหวะที่มันโดนมันเสียมันก็แป๊บเดียวเหมือนกัน ผมเคย ลงคลิปที่นี่ไปก็มีคนมาถามว่าที่ไหน บางคนก็ยังไม่รู้ ก็ ไม่รู้ก็ไม่ต้องอยากตามมาครับ อันนี้เป็นที่กาแล็กซี่ ข้างบนนี้เขาถ่ายได้823เฮ้ยทำไมผมได้ห้อง นี่จะเป็น ครั้งแรกที่ได้ห้องทางริมๆทางนี้ครับ คงได้823นี่ นี่825นี่คือ823นี่ เราจะให้ดูบรรยากาศในห้องเลย ครั้งแรกที่ได้ห้องอยู่ใกล้ๆ ก็ ที่นี่ออกแบบค่อนข้างจะเหมือนกันนะครับ คือ เขาดีไซน์ห้อง ก็มีแขกหลายคนที่มาดูชอบมาก ก็น่าจะสวยที่สุดนะ นี่ก็เป็นห้องน้ำ เป็นบรรยากาศผมไปเดินตลาดน้ำพุมา เนี่ย รอห้องได้แต่กลางวันแล้วแต่ไม่ขึ้นครับคนมันติดเล่นนะครับ นะฮะ ดูเดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศ สำหรับบรรยากาศนะครับอันนี้คือชั้นที่8ที่กาแล็กซี่ปอยเปตยามค่ำคืน ก็เขาก็มีประดับประดาไฟเยอะสวยอยู่เหมือนกัน นี่ครับระหว่างทางเข้ามาก็ประดับไฟ แสงสีอยู่เยอะ เหมือนกัน ก็ สำหรับวันนี้ก็คือคงจะขึ้นมานอนพักผ่อนแล้วครับ เพราะว่าเมื่อคืนไม่ได้นอนทั้งคืนเลยก็ จะนอน ไว้พรุ่งนี้สู้ต่อสำหรับคนที่ไม่เคยเห็นบรรยากาศในคาสิโน อันนี้ เขาน่าจะถ่ายได้เพราะว่าอันนี้บนทีวี เขา จะให้ดูว่ารีวิวข้างในเป็นยังไง ก็เป็นประมาณนี้แต่ข้างในถ่ายไม่ได้นะครับข้างบนนี้ถ้าขึ้นมา ใส่อย่างนี้ก็น่าจะ ถ่ายได้ นี่ครับสถานที่เขาก็โอทง โออา นะครับ นะครับ เป็นบรรยากาศ ข้างในคาสิโนครับ ก็เคยมีคนถ่ายให้ดูวันแรกที่เขาเปิดคือช่องอยู่ยังไงในปอยเปตของพี่เจต ผมก็ติดตามเขาอยู่ผมก็ดูจากนั่นเลยครับที่ผมตามมา ก็ ต่อนะครับ สำหรับมาเมื่อวานนี้ มาเจอไพ่คอนแรกก็สวยครับแต่ไม่กล้าใส่เพราะว่าตัวเองก็มีเงินมา10,000เดียว ถ้าจะใส่แบบ อัพมันก็คือวัดดวงนะครับถ้าวัดดวงตอนนั้นก็น่าจะได้อยู่ แต่ว่าผมไม่กล้า ขนาดนั้น ก็เดินเงินตามสไตล์เดิมนะครับเพราะว่า ก็เริ่มต้นที่200 200 300ก็บวกมา ขอนละนิดละหน่อย ก็ทั้ง 4-5 ขอนแรกก็บวกทั้งหมดนะครับจนแบบ สามารถโลห้องได้ ตั้งแต่เขาเปิดให้โล5 โมง เงินพอโลห้องตั้งแต่ตี 5แล้วแต่เขาไม่ได้เปิด ก็เลยรอจนกว่าเขาจะเปิดให้โลห้อง ก็เล่นประคับประคองมาเรื่อยๆก็ พรุ่งนี้ก็น่าจะได้อยู่อีกวันหนึ่ง แต่ก็ไม่รู้ว่ารอบนี้จะ ได้บันเทิง แช่มาบันเทิงหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะคราวที่แล้วก็ บวกมา 68,000นี่ไม่รู้ผมไปหักเหยังไงไม่รู้ก็โดนตอนหัวร้อนทั้งหมดเลยที่มานี่ผมก็ยังไม่ได้พอไพ่ไม่สวยผมจะเดินอัพใส่อัพใส่ตอนนั้นแหละที่มันโดนทุกคนที่โดนก็คือ จะว่าโมโหก็ไม่ใช่พอเสียก็เคยจะตามมาคืน คือจริงๆแล้วผมก็บอกตัวเองเสมอถ้าโดน2 ครั้งแล้ว ไม่ควรไปอัพใส่ดอก3ดอก4เพราะว่าไพ่มันหนีลายที่ตัวเองเล่นแล้วก็น่าจะหยุดแต่ผมไม่หยุดผมก็โดนอย่างนั้นมาตลอด บางครั้งก็รอดมาได้ก็คือวัดดวงก็ดวงดีก็มาทางเรา คือเราก็ไม่ได้ดวงดีเสมอไปครับบางครั้ง ดวงดี2ครั้งดวงไม่ดี3ครั้งก็เกลี้ยงเหมือนกันเพราะผมเดินเงินแบบมาติงเกลคือเดินอัพ สำหรับ รอบนี้ มาวันนี้จริงๆแล้วตั้งแต่เมื่อคืนมาเล่นไพ่ได้6ขอนเองนะครับ ขอนที่7จะว่าเป็นขอนก็ไม่เชิงเพราะมันเล่นไม่สุดขอนส่วนมากผมเล่นไพ่ผมจะเล่นสุดขอน มันมีอยู่ขอนที่4มันเล่นยากมาก ยากจนเพื่อนที่เล่นด้วยกัน เสียหมดทุกคนมีผมรอดอยู่คนเดียวก็คือแต่ผม ก็ไม่น่าเสียนะครับอาจจะบวกนิดๆนะ เพราะว่ามีน้องคนหนึ่งเขามาจากทางมินบุรีเขาใส่ทีละ 5,000 ทีละหมื่น เชื่อไหมครับว่าไพ่ขอนเดียวใส่ทีละพัน ทีละ5,000ทีละหมื่น สามารถหมดถึง200,000กว่าได้ ทั้งที่ควรจะถูกมันก็น่าจะถูก2เสีย3แต่ถูก2มันก็น่าไปว่าครับของไม่น่าเสียถึง200,000แต่เขาเสียได้200,000กว่าขอนเดียว ขอนนั้นแหละที่ผมว่าเล่นยากๆแล้วก็พากันเล่นคือ จะดวลเอาคืนจะไม่เหมือนคนจีนเท่าที่ผมสังเกตคนจีนนี่ เขาจะมาลงเอาแต่แบบตาที่ใช่เขาเล่นหนักเหมือนกันครับ 50,000 5,000 10,000 20,000คือแต่พอไม่ถูกเขาจะหยุดเขาจะหนีเลย <laughs> มีแต่พวกเราสู้ต่อบูต่อ ผมก็ เป็นประมาณนั้นนะตอนไพ่สวยผมไม่กล้าคอนแรกที่ผมมานะ คือ ที่ผมบอกว่ามันสวย ไพ่มันออกแนวที่ ผมเล่นประมาณนั้นแหละลายที่ผมเล่น จะทายถูกประมาณสัก40กว่า จะ50จากไพ่70เปิดงั้นแสดงว่าผมทายไพ่ผิดอยู่20กว่า ที่ทายผิด20กว่าเชื่อไหมครับว่า มันสามารถแก้คืนได้ในครั้งเดียวคือถือว่าไพ่ง่ายมากนะถ้าสมมติว่าผมมีเงินหรือผมกล้าสักหน่อยลง 5,000 ผิดผมแก้หมื่นก็คือได้ตลอด มีแก้ดอก3อยู่แค่2ครั้งคือ ใส่200 300ก็ใส่600มีอยู่แค่2ครั้งนอกนั้นก็200 300ผ่าน200 300ผ่าน คอนนั้น มีแต่คนได้เอาง่ายๆ <laughs> มันก็อ่านไพ่ไม่ต่างกันแล้วครับอ่านคล้ายๆกันหมดเท่าที่ผมดู แต่ที่ ผมกับเขาต่างกันก็คือ บางคน เขาก็อ่านไพ่เข้าไพ่คล้ายกัน เขาอัพทีเดียว แต่ว่าพออัพไม่โดนเขาหยุดเขาก็มาเริ่มใหม่นึกภาพออกไหมครับถ้าอย่างนั้น เท่าที่เห็นทั่วๆไป จะได้8เสีย10จะเสียแบบซึมลึกไปเรื่อยลึกๆไปเรื่อยคือผลสุดท้ายก็หมดนั่นแหละครับก็ คือไอ้ที่ได้เปรียบเสียเปรียบระหว่างเจ้ากับเราก็อยู่ตรงนี้เขาไม่ได้วอรี่หรอกครับว่าเราจะได้ไปเท่าไหร่ เพราะว่าระบบทุนเขามีเหรียญ <laughs> เขาบอกว่าดูช่องอาโกเขามีเหรียญ <laughs> เป็นห้องห้อง แต่เราเอาเงินไปแลกเอาเหรียญ <laughs> พลาสติกเขามาเล่นคือเขาไม่ได้กลัวหรอกเขาก็รอเราพลาดเงี้ย จะไม่เหมือนของผม ผมแก้หนึ่งแก้สองไม่ได้ ผมจะอัพไปเรื่อยๆถ้าโดน ก็หมดตัวครับจะไม่เหมือนเขาของเขาเนี่ย จะได้มา8จะเสีย10เขาจะค่อยไปค่อยไปค่อยหมดเขาจะเป็นแบบนั้น แต่ก็อาจจะต่าง ผมกับเขาอยู่ที่ ผมเสียแล้วผมไม่ถอนเงินออกมาเล่นเด็ดขาดเนี่ยผมเสียแล้วเสียเลย ถึงแม้แต่บางงวดที่ผมมาแล้วผมได้ฝากได้โอนคืน ผมก็จะเสียครั้งสุดท้ายคือเสียผมก็กลับเลยผมไม่ไปเอากลับมาเล่นอย่างเงี้ย ผมเห็น ก็ไม่รู้จักชื่อเขานะครับก็เห็นแต่ข้างในบ่อนเพราะเท่าที่ผมสังเกต ก็ 7-8 คนนะเมื่อก่อนสมัยที่ผมมา คือเขาจะลงทีละหมื่น 20,000 30,000นะ แต่ตอนนี้ก็มาเห็นลงหลักร้อยเหมือนกันแล้วก็มีน้องคนหนึ่งถึงขนาดมายืนดูนานๆเห็นลงทีก็เหรียญเห็นเหรียญร้อย เมื่อก่อนก็เหรียญลงแต่เหรียญชมพูชมพูชมพู ผมบอกได้เลยว่าใครลงเหรียญชมพูนะครับ ถ้ามาเล่นแบบซึมแบบเดินเงินแบบผมนี่เสียทั้งนั้นนะ เพราะว่า คนที่ออกเงินตัวเยอะ ออกตัวเยอะๆไม่มีรอดครับ ที่ผมออกตัวน้อยนี่ผมไว้สู้ครั้งสองครั้งสามครั้งสี่เหมือนกันผมสู้ไป ไม่ใช่ว่า ผมเอามานี่ผมจะ มาแบบวัดดวงแบบเอามันอย่างนั้นไม่ได้แล้วก็ สถานที่แห่งนี้ก็100 คนจะมีสักคนไหมครับที่เอาเงินเขาออกไปได้ ก็น้อยมาก ผมถึงไม่กล้าถือเงินออกมาเล่น ถามว่าผมจะถือเงินแสนเข้าคาสิโนได้ไหมด้วยระดับรายได้ผมถือได้นะแต่ผมไม่เอา ผมถือว่าเหมือนกับว่าผมก็เหมือนเรียนไม่สุดเรียนไม่จบข้อสอบ ไม่เสร็จมาแต่ละรอบนี้ผม เอาข้อผิดพลาดของแต่ละงวดนี้ไปคิด แล้วมาว่ามันโดนยังไง อย่างมาวันนี้ผมก็ไม่เล่นเหมือนคราวที่แล้วนะครับ คราวที่แล้วผมเล่นไพ่แบบ เดินหน้าก่อนมัน ทุกทีผมเล่นตามหลัง นึกภาพไหมครับ ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงเนาะ มันเล่นไม่เหมือนกัน ผมเล่นตามหลังแต่ คราวที่แล้วผมมาเล่นนำหน้า เล่นนำหน้ารู้แล้วถ้าไพ่ออกตัวติดนำหน้าเจ๊งอะผมเล่นนำหน้าครั้งที่แล้ว ออกตัวติดเยอะมาก ที่มาโดนนั่นก็ออกตัวติดแล้วก็ออกยาวนึกว่าไหมครับถ้าเล่นไพ่นำหน้าถ้าไพ่ลักษณะนั้นก็ เล่นตามหลังมันอะไม่เสีย แต่ว่านั่นแหละครับถึงเราจะเล่นลายไหนเล่นแบบไหนที่ผมลองมา เขาจะมีไม่มีขอนใดขอนหนึ่งอ่ะอย่างผมถูกมา 4-5 ขอนติดต่อกันผมไม่เสียแต่ขอน6เนี่ย ลายที่ผมเล่นเหมือนเดิมเนี่ยแต่ไพ่ไม่เหมือนเดิมอะ แต่ละสำหรับแต่ละขอนที่เขาทำมามันจะไม่เหมือนมันจะโค้งมากินลายที่ผมเล่นอะที่ผมโดนคืออย่างนั้นตลอดเลยครับ ถ้าไม่พลิกไปตามเลียตามลาย ก็วันนี้ หมูเสร็จฝอยเสร็จ ก็คงจะนอนนะ ว่าข้างล่างผมไม่รู้ว่าเขาเรียกผมอาจารย์พาเสียเงินนะ บางคนเขาก็เล่นตามบางคนคนก็ไม่ชอบเขาก็ไม่ตามก็มีนะครับก็พูดกันไป ก็แล้วแต่ครับแต่ใครเล่นงงผมก็อยากให้ได้ครับเพราะผมไม่ได้จ่ายให้ก็อยากให้รวยๆปังๆนะ คนที่มาดูคลิปอยู่ทางบ้าน คลิป ก็ไม่ต้องอยากตามมานะ <laughs> มันเอาไม่ได้มันยาก แต่ผมของผมแต่ผมบวกอยู่นะครับปีนี้ผมไม่ได้เสียนะที่ผมเล่นก็อัดยายขนมยายถึงจะมาถือมาจากบ้านก็เถอะก็คืออัดยายขนมยายนะที่ผมเล่น เพราะว่าผมยังบวกของเขาอยู่ไปอยู่นิดหน่อยครับ ไม่เหมือนคนอื่น เห็นบอกว่า ตามวัวตามควายตลอดก็เล่นก็ขอให้รวยๆปังๆครับ วันนี้มีคนหมู่บ้านเดียวกันที่มาก็เห็นบอกว่าบวกกลับไปก็ ดีใจด้วยฮะ มีป้ายคนเห็นบวก400,000ดีใจแทน <laughs> ขอให้รวยๆปังๆนะครับทุกๆท่าน ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวก่อนจะให้ดู สวรรค์วิมานชั้นแปดนะ ก่อนจบคลิป ประดับไฟสวยมากผมลงไปเดินมาแล้ว เนี่ยแล้วก็จะบรรทมเลยนะครับพี่น้อง